นางเอกช่องเจ็ดโพสต์ภาพสุดช็อกฟาดเคราะห์ต้อนรับวันเกิดปีเบญจเพส ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกมากฝีมืออีกหนึ่งคนสำหรับแก้มญาณิศาธีราธรนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดสี และด้วยความที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากล่าสุดสาวแก้มก็ได้ฟาดเคราะห์ต้อนรับวันเกิดปีเบญจเพสโดนน้องหมากัดปากจนเลือดอาบต้องไปโรงพยาบาลทันทีโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพใน ไอ จี Story เผยให้เห็นบาดแผลที่มุมปากยังมีเลือดไหลอาบพร้อมกับระบุข้อความว่าเช้าวันเกิดปุ๊บก็เริ่มเลยอายุเข้า ยี่สิบห้า ต้อนรับเบญจเพสแบบสับอาทิตย์ที่แล้วผ่าตาวันนี้โดนเขี้ยวน้องหมาฮือหน้าชาไปหมดตอนแรกคิดว่าปากแหว่งไปแล้วสรุปกล้ามเนื้อฉีกเย็บไปสิบกว่าเข็มวันนี้ขอโทษที่ไม่ได้โปรโมทละครนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แก้มในละครมนตาฟ้าฟื้นด้วยนะคะ เอช บี ดี to me ปอลอภาพอาจจะดูน่ากลัวขออภัยครับฟาดเคราะห์วันเกิดปีเบญจเพส